จิตเหนือจิต นะครับจิตเหนือจิต จิตเหนือจิตนั้นก็คือจิตที่เหนือโลกนะครับ ทั้งกามโลกรูปโลกอรูปโลกนะครับก็ปิด นะครับปิดโลกได้ นะครับปิด กามโลกรูปโลกอรูปโลกนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ ปิดโลก นะครับมันก็จะเปิด มันก็จะไปวุ่นวายหมกมุ่นอยู่กับโลก นะครับอยู่กับความคิด อยู่กับอารมณ์ความรู้สึกจิตใจ ที่ไหลไปตามกระแสของความคิดของอารมณ์ของจิตใจ ที่เวียนว่ายตายเกิดหมกมุ่นท่องเที่ยว อยู่ในภพน้อยภพใหญ่ ซึ่งการที่เรารู้แจ้งโลกแล้วเราก็ปิดโลกเหมือนเราอ่านหนังสือรู้เรื่องแล้วก็ปิด ไม่ต้อง เปิดค้างไว้ เหมือนเราดูหนังฟังเพลงเล่นเกมเสร็จแล้วก็ต้องปิดโทรศัพท์ โลกออนไลน์ก็คือการใช้โทรศัพท์นี่แหละเราก็ปิดเราก็ไม่ได้ไปดูไปฟังครับไปเล่นเกมดูหนังฟังเพลง หรือว่าไปในโลกออนไลน์ต่างๆในแอปต่างๆในฟังก์ชันต่างๆการที่เราปิดโลกนะครับปิดโลกเพราะว่าเบื่อหน่ายโลก ไม่ต้องการที่จะ เพลิน อยู่กับโลก นะครับหรือว่าต้องการที่จะรู้เห็น เข้าใจ นะครับ กับโลก ทางความคิดทางอารมณ์ทางความรู้สึกทางจิตใจ ก็ปิดไป เมื่อปิดแล้วก็สงบนะครับสงบเพราะว่าวิญญาณนามรูปไม่เกิด ไม่มีวิญญาณนามรูป ไม่ต้องคอย ตั้งสติมีสมาธิ หรือว่ามีปัญญาหรือว่ามีความเพียรมีความศรัทธาอยู่กับ สังขารทั้งหลาย กรรมทั้งหลายกิเลสทั้งหลายวิบากทั้งหลาย เพราะการที่เราจะเหนือวิบาก เหนือกรรม เหนือโลก เหนือกิเลส นะครับ ก็คือการอยู่เหนือจิตใจตัวเอง ครับ อยู่เหนือจิตเหนือใจ เหนือวิญญาณ เพราะถ้ายังอาศัยวิญญาณอาศัยจิตอาศัยใจ มันก็ไปตามโลกนะครับไป เพลินพอใจอยากใคร่ในโลก ก็โลกนั้นเป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์ เมื่อเราหลงโลก นะครับ เราก็จะ ใช้จิตใช้ใจใช้วิญญาณ ไปกับโลก ไปกับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ ซึ่งมันเป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์ คือความเปลี่ยนแปลงความไม่เที่ยงความไม่แน่นอน ความไม่ใช่ตัวตน การสละโลกรู้แจ้งโลก นะครับ ก็คือการรู้เรื่องกายเรื่องจิตที่มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ซึ่งการสละโลกลาโลกจบโลกเบื่อหน่ายโลกหลุดพ้นไปจากโลกนั้น นะครับก็เลย ไม่ต้อง คอยห่วงกายห่วงจิต นะครับห่วงกายห่วงจิตหรือว่า ใช้กายใช้จิต เพราะว่ากายและจิตนั้น เป็นที่เกิดที่ตายของโลก เป็นที่อยู่ที่อาศัยของโลก การที่เราสละโลก ทิ้งโลกไป อยู่เหนือกายเหนือจิต นะครับไม่ปรุงแต่งสัญญาเจตนาภาษามนสิการในกายในจิต เป็นการ ละโลกทิ้งโลก นะครับเพราะโลกนี้เป็นโลกความโลกแห่งโลกร้าง นะครับโลกที่เลื่อนลอย โลกที่เอา ยึดติดยึดถือยึดมั่นอาศัยไม่ได้ นะครับ มันเป็นของชั่วคราว การสละโลกลาโลกจบโลก การอยู่เหนือโลกคืออยู่เหนือกายเหนือจิต เหนือเวทนาเหนือธรรม ไม่หลงโลกกระทำ นะครับทั้งที่เป็นโลกียธรรม โลกุตตรธรรม ก็เหนือกายเหนือจิตนะครับสละกายสละจิตได้ ไม่เอากายและจิต เพราะว่าการสิ้นโลก นะครับการสละโลกทิ้งโลกการไม่อาศัยไม่อายัยไม่อาลัยอาวรณ์ อยู่กับโลก นะครับทำให้ไม่ต้องคอย เดี๋ยวโลกบ้างเดี๋ยวธรรมบ้าง นะครับการสละโลกสละธรรม นะครับเรียกว่าโลกิยธรรม หรือว่าโลกุตตรธรรม ก็ต้องสละ จะยึดมั่นถือมั่นมาเป็นตัวเป็นตนธรรมก็ยึดไม่ได้โลกก็ยึดไม่ได้ เรียกว่าสละโลกสละธรรม เหนือโลกเหนือธรรม นะครับก็เลย หลุดพ้น นะครับไม่ต้องคอย วิจัยวิจารณ์ เรื่องโลกเนี่ยเป็นโลกิยะเนี่ยเป็นมิจฉา เรื่องธรรมเป็นสัมมา แต่ทั้งมิจฉาและสัมมาทั้งที่เป็นอกุศลและกุศล นะครับก็ต้องสละ นะครับสละ ไม่หมกมุ่น ไม่เพลิน ไม่ยึดติดไม่ยึดถือในโลกในธรรม นะครับก็เลยปิดโลกปิดธรรม นะครับเมื่อรู้แจ้งโลกรู้แจ้งธรรมแล้วก็ สละ ไม่เก็บไม่ยึดไม่ถือไม่เพลินว่าเป็นเราของเราหรือตัวตนของเรา ในโลกในธรรม นะครับเขาเรียกว่าหลุดพ้น จากโลกจากธรรม นะครับ หรือว่ารู้แจ้งโลกแจ้งธรรมแล้วก็ปล่อยวาง ไม่เพลินโลกไม่เพลินธรรมนะครับ การบรรลุโลกบรรลุธรรมแจ้งโลกแจ้งธรรมถึงที่สุดแห่งโลกถึงที่สุดแห่งธรรม นะครับก็ ปิดนะครับปิดโลกปิดธรรม นะครับมาเราปิดจบ นะครับไม่ต้องทำอีก ไม่ต้องทำโลกทำธรรม ไม่ต้องปฏิบัติโลกปฏิบัติธรรม ไม่ต้องอาศัยโลกอาศัยธรรม นะครับทิ้งโลกทิ้งธรรมไปได้เลย นะครับเพราะปิด ละครของโลกของธรรมสิ้นโลกสิ้นธรรมสละโลกสละธรรมไม่เอาโลกไม่เอาธรรมไม่เอาอะไร นะครับเพื่อจะเป็นอะไรอีก เพราะว่าทั้งโลกและธรรมนั้น ไม่มี เราไม่มีของเราไม่มีตนของเราที่จะไปแบกโลกแบกธรรมหรือว่ายึดโลกยึดธรรม หรือว่าหมกมุ่นอยู่กับโลกกับธรรม ฉะนั้นการ สละโลกสละธรรมปิดโลกปิดธรรม นะครับ ก็ไม่ต้องเรียนไม่ต้องสอนนะครับเขาเรียกปิดการเรียนการสอนเมื่อถึงที่สุดแห่งทุกข์ นะครับก็ไม่ต้องเรียนโลกเรียนธรรมอีก พอจบโลกจบธรรมแล้ว ก็ปิดการเรียนการสอน นะครับ เพราะว่าโลกและธรรมนั้น เป็นแค่เครื่องมือให้รู้ ให้ละให้เลิก นะครับแล้วก็ให้จบ ไม่ได้ไว้ให้ยึด นะครับสังขารโลกสังขารธรรม เพราะว่าเราเรียนจบแล้วจบโลกจบธรรม เมื่อจบแล้วก็ ไม่ต้องเรียนต่อ นะครับเพราะว่ามันไม่มีที่จะเรียนแล้ว ฉะนั้นการที่เรา ปิดโลก นะครับเมื่อเรารู้แจ้งโลก ทั้งปิดธรรมเมื่อรู้แจ้งธรรมแล้ว ก็ไม่ต้องเรียนแล้ว นะครับก็สิ้นสุดเป็นอเสขะ ไม่ต้องศึกษา นะครับเมื่อเป็นอเสขะแล้วจบการศึกษาแล้ว ก็เป็นผู้ที่เหนือโลกพ้นโลกไป ไม่ต้อง ไปโรงเรียน กายโรงเรียนอีก เพราะว่า ปล่อยวางแล้วจบแล้วรู้แล้วสิ้นแล้วสิ้นสงสัยแล้ว จบ นักธรรมนักเทศน์นักสวดนักสร้างนักสอนนักเผยแพร่นักปฏิบัติ หมดความเป็นนัก นะครับก็เลยไม่หนักไม่เหนื่อย นะครับ ไม่ต้องทุ่มเทจริงจัง เพลิดเพลินอยู่กับการเรียนการสอนการใช้ชีวิต ฉะนั้นการที่เรา จบให้โลก จบให้ธรรม ลาโลกลาธรรม เป็นอิสระ นะครับ การเป็นผู้ที่จบการศึกษาทั้งโลกทั้งธรรม นะครับ อาเสขะคือผู้ที่ไม่ต้องศึกษาแล้ว พอศึกษาจบแล้ว รู้แจ้งโลกแจ้งธรรมสิ้นโลกสิ้นธรรมสละโลกสละธรรม นี่ก็ลาโลกลาธรรม เพราะว่าไม่มีอะไรอีก นะครับก็ เป็นอาเสขะ บุคคล นะครับผู้ที่บุคคลที่ไม่ต้องศึกษาเรื่องโลกเรื่องธรรมอีก เพราะว่า โลกและธรรมนั้น เมื่อจบแล้วก็จบเลย นะครับ เบื่อหน่ายคลายกำหนัดหลุดพ้น นะครับก็สิ้นทุกข์ นะครับสิ้นโลกสิ้นธรรม ก็จบบริบูรณ์ นะครับฉะนั้นการที่เป็นอเสขะ ไม่ต้องศึกษาละ เพราะถ้าศึกษาอีกก็ยังไม่เป็นอเสขะยังเป็นเสขะคือผู้ยังต้องศึกษา เรื่องกายเรื่องจิต เรื่อง ธรรมทั้งหลาย นะครับ เมื่อเป็นอเสขะไม่ต้องศึกษาเรื่อง ใดๆอีกนะครับก็สิ้นโลกสิ้นธรรมไปก็จบโลกจบธรรม เป็นอเสขะบุคคล นะครับก็ปิด การเรียนการสอนเลิกเรียนเลิกสอน จบการเรียนคำสอนแล้ว ไม่มีอะไรสงสัยในโลกในธรรม ไม่มีอะไรต้องหาข้อมูลประมวลผลแสดงผลอีกจบแล้วจบเลยสิ้นสุด นะครับ ฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลายเป็นอาเสขะด้วยกันทุกท่านทุกคน จะได้ไม่ต้อง เหนื่อยยากลำบากกับการเรียนการสอนการใช้ชีวิตเรื่องโลกเรื่องธรรมอีกนะครับ อาเสขะ นะครับอาเสขะบุคคลอาเสขะธรรมอาเสขะโลก ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ เป็นพระอาเสขะนะครับผู้ที่จบการศึกษาจบพรหมจรรย์จบกิจทำที่สุดแห่งทุกข์ทำนิพพานให้แจ้ง ถึงตามบรรลุธรรมแจ้งธรรมแล้วแลอยู่ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ ก็เลยปล่อยวางโลกปล่อยวางธรรม ไม่ต้องคิด วิเคราะห์วิจัยวิจารณ์เรื่องโลกเรื่องธรรมอีก นะครับไม่ต้อง สติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรอีก ไม่ต้องฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาอีก นะครับไม่ต้องกายเวทนาจิตธรรมอีก นะครับต้อง สติธรรมวิริยะปิติปัสสัทธิสมาธิอุเบกขาอีกไม่ต้องตรัสรู้อีก นะครับไม่ต้อง สัมมามรรคอีกเพราะว่าตรัสรู้ตัดครั้งเดียว เหมือนคนเกิดก็เกิดครั้งเดียวตายก็ตายครั้งเดียวจบไม่ต้องเกิดซ้อนเกิดซ้ำเกิดสร้าง นะครับไม่ต้องมีคู่แฝดของโลกของธรรม นะครับ เกิดแล้วจบ เกิดแล้วตายเลยไม่ต้องเกิดอีก ก็เรียกว่าจบกิจจบพรหมจรรย์ไม่มีอะไรให้เกิดให้ตายอีก นะครับเกิดครั้งเดียวตายครั้งเดียว ไม่เป็นอาศีกะ เรียนเรื่องโลกเรื่องธรรมแล้วก็จบไม่ต้องสร้างโลกสร้างธรรม นะครับเขาเรียกว่าจบการศึกษา อาศีกะ นะครับ ขอให้ทุกท่านทุกคนบรรลุมรรคผลนิพพานโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ นะครับ อาศีกะบุคคล